เคี้ยวกรอบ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 
สมศรีน้องมาน่ารักค่ะ น่ารักมากเลย ดื้อด้วย อะไร จะมากินอีกบ่ โอ้โห
หมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
กินดิ
ยังไง มากินข้าว นี่อีกนิดเดียวเอง ไม่กินแล้วเหรอ
เนี่ยแหละถ้าเทให้เยอะก็กินไม่หมดก็ถึงบอกค่อยๆเท
ไม่ได้เยอะขนาดนั้น นั่งเฝ้าตรงนี้เลยอ่ะกิน ต้องเฝ้าด้วยนะเนี่ย จะวิ่งมาหาทำไม
จ้องไงจ้องไงถ้าว่าคนไม่อยู่ก็จะเข้ามากินไง
เมื่อตอนที่หนูไปเทข้าวทิ้งอ่ะไอตัวที่มันเป็นตัวเมียมันก็นั่งมองนะแต่มันไม่มากิน ตัวในตัวลายมันมากิน ก็งงเหมือนกันว่าทำไม จะหมดแล้วกินนะเก่งมากครับ เอ๊ะอิ่มแล้วเหรอ
หมดไหม
อีกนิดเดียว ไม่เป็นไรปล่อยไว้ นิดเดียวก็
เอาแล้วไปเก็บ
กินเหมือนอาหารหมา
ไม่ต้องตามพี่มิวไปรอแล้วพี่มิวก็ออกมาแล้ว
ไปกินข้าวไม่ต้องมามองไม่มีขนมแท่งเราอดกินขนมเลยไม่มีทองม้วนให้กินอีกต่างหาก กินไหมข้าวเกรียบกุ้งอ่ะ
เออกินข้าวเกรียบกุ้ง กิน
IFCC เหรอ
ก็ที่มิวซื้อมาน่ะให้น้องกินได้ ไปอยู่ในถุงนั้นน่ะไปเอามาเลย
นี่ ตอนนี้ถ่ายแม่อยู่
ไปเสร็จแล้วเอากลับไปเลยกลับกล้องไปข้างหน้าบ้าน
นี่
เอา
ถ่ายหน้าหนูหน่อย
จะเข้าไปแล้วเหรอ
เอ้า
เอาเก็บกุ้งให้น้องกินก่อน
จะพับผ้าไง อ๋อลืมไป พูดภาษาอังกฤษ โอ้หนูไม่กล้าแต่ตัวเองนิดนึง ฮะ ไหนไหนไหนขนมหนู หนูไปไหนละ อยากครับจะกินอันไหน เป็นไง สนใจกันบ้างสิ
ไปแล้วนะคะ เส้นใหญ่
โอ้โห ไม่สนใจกันแล้ว
ก็ตากผ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือน้องหมิวจะไปพับผ้านะคะ
มันไม่สนใจหนูแล้วอะ
เดี๋ยวก็มายังไม่รู้ไปเห็นเพื่อนเขาเนี่ย ช่วงหัวค่ำ ก็เหมือนเด็กกันแหละ
อืม
สวัสดีค่ะ น้องหมาน่ารัก
น้องหมิวไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอคะเลเซอร์
คุณโซ ไม่ได้ไปค่ะ น้องหมิวไม่ได้ไปนะคะ น้องหมิวบอก
คุณกาญจนาหัวใจ คุณกาญจนาช้างเลย
ไม่ได้ไปเล่นกับน้องๆ เพื่อนๆนะคะ น้องหมิวไม่ไปนะคะ คุณ
โอ้เราปิดยัง
ลุงก็ชวนนะคะ คุณลุงก็เรียกครั้งสองครั้งนะคะ เรียกชวนก็ให้เนาะให้แอดมินน้อยกับน้องนับตังมาเรียกนะคะ แต่ว่า น้องหมิวไม่อยากไป น้องหมิวไม่ไปนะคะ
โอ้อ้อนกับเพื่อนทำอะไรอยู่ ดมดมดม
ยายมากินขนมเร็ว เป็นยายเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนอยู่ข้างหน้านะคะ ยายมากินขนมกับพี่มิวนี่
มามามา
นี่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 เร็ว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 มาแล้วมาแล้วไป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 
มาแล้วมาแล้ว มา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 
นี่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  ดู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 
อย่ากระโดดนะ
เดี๋ยวพี่มิวให้กิน เอาขยับไปนู่น
ทำไมนะตรงไหน
สวัสดีนะคะ34ท่านนะคะ นี่นะคะ
เฮ้
เนี่ย
ขอกินด้วย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อืม